วันนี้
อืม
ที่รัฐสภาก็มีการถ่ายภาพหมู่ของสวชุดเฉพาะกาล
อ๋อ
นั่นแสดงว่าโอ้มุมกว้างดีนะพี่โก้นะฮะ
ครับ
เอ๊ะทำไมแถวหน้าจะต้องบังนี่แสดงว่ามีการตกลงกันมาแล้วว่าแถวหน้าแถวหลังใครจะต้องใส่สีอะไรถ้าเป็นแบบนี้พี่โก้
อืมอืมคงคงคงคุยกันก่อนพอสมควรแหละอ่า
นะฮะ อืม
อ่าอ่า
โอ้ให้สุภาพสตรีนะครับมาในชุดโทนสีเหลือง
ไทยฝ่ายชายก็เหลืองหมดเห็นไหมอ่า
อ่าอ่าข้างในเป็นเหลืองสูทสีอ่าสีดำ
ฮะ
นะและผูกไทเหลืองนี่แสดงว่ามีการทำความเข้าใจกันมาในระดับหนึ่งแล้วถึงได้มีการนัดหมาย
ฮะ
มาถ่ายภาพหมู่ร่วมกันในวันนี้
ฮะ ฮะ
นะก็เป็นเป็นการปิดฉากสวชุดเฉพาะกาล
อืม
ความหมายของเฉพาะกาลก็คือมาตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
อืม
นะครับซึ่งก็มีบทบาทมีอำนาจที่ถูกขีดเส้นใต้อย่างมากก็คืออำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ครับ
อ่านั่นคือแสดงบทบาทถึงสอง สองครั้งสองหนสำหรับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยพลึบ นะฮะพร้อมเพรียงกันเกิดมาฆบูชาทางการเมืองนะโดยที่ไม่ต้องมีใครไปสะกิดสีข้างหรือเปล่า
อืมอืม ครับ
นะก็ไม่มีใครตกหล่นเอ๊ะทำไมเก้าอี้ตรงนี้ว่างพี่โก้
ไม่รู้กัน
นะฮะ
<laughs> หายไปหนึ่งหายไปหนึ่ง
ว่างแล้ว ว่างแล้วทำไมไม่เอาออกหรือให้เป็นสัญญาณบอกเอาไว้ว่า
ไม่ทันละ
ยังมีอีกหนึ่งแล้วขอเอาภาพท่านมาแปะทีหลัง
อืม อ๋อเหรอ
อย่างนั้นหรือเปล่าเพราะอย่างนั้นเดี๋ยวไม่มีที่แปะ
ไม่ละมั้ง ครับ
นะ ผมเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นบทบาทสำคัญของสวชุดเฉพาะกาลตรงนี้แต่พอมาถึงสภาชุด ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโอ้โหโหวตแล้วโหวตอีกโหวตแล้วโหวตอีก
อืม
นะฮะไม่ผ่านแต่พอถึงเวลาจะผ่านก็ผ่านซะดื้อๆพลึบ
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงจนกระทั่งมีเสียงบอกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม ครับ ก็ดูก็โอเคละก็เป็นชุดประวัติศาสตร์
ครับ
ฮะ
ก็น่าจะเป็นการปิดฉากกัน นะครับสำหรับสวชุดเฉพาะกาล แล้วมีเอาฟังเสียงสวตัวตึงสักท่านหนึ่งนะครับเห็นท่านเนี่ยผมเนี่ยนะไม่ได้พูดถึงท่านเพื่อที่จะบอกว่าท่านเป็นนักลากตั้ง นะฮะเพราะทุกครั้งที่มีการแต่งตั้งนะชื่อนี้ดูเหมือนจะไม่พลาดมาตลอดนะ
อืม
คุณกิตติศักดิ์รัตนวราหะนะที่อยู่ในกลุ่มสวที่เขาเรียกว่าสวตัวตึง
ครับ เห็นว่าจะไปบวชเหรอ
นะฮะ เนี่ยเนี่ยนักข่าวถามว่าเดี๋ยวเนี่ยเหมือนกับแหมเหมือนกับไปเดาใจว่าต่อไปเขาไม่มีแต่งตั้งแล้วนะเนี่ยไม่มีแต่งตั้งแล้วจะไปไหนเพราะเขาเลือกตั้งกันแล้วเลือกกันแล้วนะเห็นบอกว่าจะไปบวช
อืม
เออเอาไปฟังไปฟังเสียงสวตัวตึงคุณกิตติศักดิ์รัตนวราหะว่า มีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้าที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาและก็เสร็จภารกิจตรงนี้แล้วจะไปไหน
อืม
รู้สึกทั้ง ดีใจดีใจเพราะว่าเราได้ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็จะให้
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ท่านสมาชิกชุดต่อไปนะคะสักครู่นะคะ
ผู้อื่นชุดใหม่มาปฏิบัติหน้าที่ต่อจากเราไม่มีหรอกครับเราให้คะแนนตัวเองไม่ได้ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะและให้ผลงานที่ฝากไว้ในแผ่นดินนี้เป็นผู้ตัดสินตอนนี้ก็เข้าวัดทำบุญก่อน นะ เออไม่แน่นะอาจจะไปบวชที่อินเดีย
เฮ้ย
สักสามวัน
สามวัน
โอ้นี่บางคนบอกยุให้บวชตลอดชีวิตเลยไม่ได้นะอืมไม่ได้
ต้องกลับมา
มา
จะเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนการเมืองอยู่เหมือนเดิม
แน่นอนชีวิตเอ่ออยู่ในการเมืองทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้ามาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งใดที่เรามีเอ่ออะไรมีความรู้ความสามารถในด้านไหนที่จะช่วยบ้านเมืองได้ยินดีเพราะอย่างอื่นไม่ต้องการอะไรแล้วครับ
มีอะไรอยากจะฝากสวชุดใหม่ที่เข้ามา
ก็อย่างที่เรียนนะว่า ให้ทุกท่านตั้งอกตั้งใจทำงานและฝาก ให้ทุกท่านที่จะมาเป็นสวต่อไปเนี่ย ได้รักเทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์เหมือนเดิมครับ
จะไปบวชอาจจะที่อินเดียเนี่ยผมผมยังนึกเลยนะว่าท่านน่าจะถูกโฉลกกับวัดบางคลานที่จังหวัดพิจิตรมากกว่า
เฮ้ย อ่าใช่ใช่อ่าอืม
นะแต่นี่จะไป
แต่บวชอินเดียสามวันเนี่ยแล้วกลับมามาจำวัดที่บางคลาน
อินเดีย อ๋อสามวัน จำวัดที่วัดบางคลาน
อ่า
เข้าได้ไหมตอนนี้เขาเปลี่ยนเจ้าวาดแล้ว
ครับครับ
อ่ะอีกสักท่านหนึ่งก็แล้วกันเป็น ประธานพรเพชรวิชิตชลชัย
อืม
นะครับท่านบอกว่า หลังจากถ่ายภาพหมู่เนี่ยประธานพรเพชรก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าตอนนี้สวกำลังเตรียมเก็บของกันแล้ว
ครับ
แต่สำหรับของท่านของเยอะจึงยังไม่ได้เก็บเยอะจริงๆอะครับ
เอาเหรอทำไมอ่ะ
เอา ก็อยู่มาตั้งแต่เป็นประธานสนช
อ๋อ
แล้วก็ตีตั๋วยาวต่อมาจนเป็นประธานวุฒิสภาอีก
ครับ
นะพลเอกประยุทธ์ท่านไปแล้วเก้าปีแต่ท่านพรเพชรท่านอยู่มากี่ปีแล้วครับเกินสิบปีอะครับ
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นของต้องเยอะแต่ผมไปสะดุดคำพูดของท่านประธานพรเพชรวิชิตชลชัย นะครับที่พูดถึงสวชุดใหม่ว่าจะมีความแตกต่างกันบ้าง
อืม
ท่านบอกว่า ตนยังไม่รู้ว่าใครจะเข้ามา โดยพรรคการเมืองต่างๆก็ส่งคนเข้ามา
อ้าว
แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่
อืม
ซึ่งคาดว่าคนที่อยู่พรรคใหญ่ๆน่าจะเยอะ
อื
นะฮะ
ม
รวมถึงพรรคก้าวไกลก็น่าจะเยอะ
อืม
นะฮะและที่เข้ามาแบบอิสระก็น่าจะเยอะด้วยเช่นกัน
อืม
เมื่อรวมกันแล้วน่าจะทำให้องค์ประกอบของวุฒิสภาดีขึ้น นี่แสดงว่าท่านประธานพรเพชรเนี่ย ท่านยอมรับนะ
ก็ไม่ใช่ท่านยอมรับท่านรู้
โอ้ว่าว่าพรรคไหน
อ่า มันไม่ได้เกี่ยวกับท่านนี่
ไม่ได้เกี่ยวกับท่านแต่ท่านเอาความจริงมาพูด
อ่าใช่
นะทั้งทั้งที่ในรัฐธรรมนูญกำหนดไว้เลยว่าสวต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับ
ต้องเป็นอิสระ
อิสระ
จากพรรคการเมืองอืมแต่ก็สิ่งที่เราเห็นสัมผัสได้
โอ้ ครับ มีคนบอกผมนะจริงเท็จอย่างไรท่านที่มาจากภาคใต้ถ้าใครไม่อยู่ในข่ายตรงนั้นไม่ต้องเดือดร้อน
อืม
ภาคใต้เนี่ยนะมีการจัดตั้งชนิดที่ได้ผลมากที่สุด นะฮะ
อืมจากค่ายไหน
อ่าโอ้โหค่ายสีน้ำเงิน
โอ้
นะนี่ระบบการจัดการดีมาก
ฮะ อืม
นะไม่รู้ว่าพรรคไหนนะผมก็ไม่รู้นะแต่เขาบอกอย่างนี้
ก็บอกค่ายสีน้ำเงินแล้ว
<laughs> ค่ายสีน้ำเงิน
อ่า
และเขาบอกอีกนะดีนะที่เจ๊เขาถ้ายังไม่ถูกศาลตัดสินจำคุกซะก่อนจะได้เยอะกว่านี้โอ้โห
อ๋อ อ๋อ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 
นะ การจัดการเหมือนกับยิ่งกว่ากดปุ่ม
ครับ
วันก่อนที่เราพูดกันว่าบางอำเภอเนี่ย
อืม
นะ ทั้งจังหวัดเนี่ยอำเภอนั้นมีคนที่เหมาะสมมากที่สุดถึงสามสิบเจ็ดคนเนี่ย
อืม
เขาก็บอกว่ามาจากวิธีการการจัดการที่เหนือชั้นของบางพรรคการเมืองแบบนี้แหละ
อืม
เอออ่ะก็จริงเท็จอย่างไรก็ต้องไปว่ากันนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยความจริง กับสิ่งที่มันแหมความจริงก็พูดได้บางส่วนนะ
ครับ
และจากสิ่งที่ปรากฏเนี่ย มันก็ดูแล้วก็พอจะเห็นว่าเออมันคงมาจากตรงนั้นแต่ถามว่ากฎหมายห้ามไหมห้าม นะห้ามพรรคการเมืองเข้ามายุ่งเกี่ยวผิดนะแต่เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่มันปรากฏอยู่มันก็เป็นข้อเท็จจริง
อืม อืม ไม่แต่ตอนนี้เห็นได้ยินว่ามีคนอย่างเงี้ย
โอ้โห
ลูกไม้ลูกมือแล้วรอละ
อ่า
กว่าจะถึงยี่สิบหกเนี่ยใครจะ
โอ้
offer อะไรมา
เขาเขามีคนบอก
เพราะว่าถ้าเป็นหนึ่งในร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบสี่ของแต่ละกลุ่มเนี่ยโอ้ย
ของสาย โอ้โห วันๆเนี่ยต้องหาเวลางีบนะ
ฮะ ฮะ
โทรศัพท์จะดังตลอดนะขนาดถอดแบตแล้วเนี่ยเบอร์คนข้างๆยังดังเลยนะพี่ท่านอ่า
อืม ฮะ ฮะ คือ คือถ้าหลุดมาถึงรอบนี้ได้เนี่ยยังไงก็คืนทุน
มีคนบอกว่ามนตรีที่คุยกับอาโก้ไว้อะบอกว่าเป็นมนุษย์ทองคำน่ะมันฝังเพชรด้วย
อ๋อ ครับ